สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์กับคุณครูบุ๋มนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยชีวิตสัตว์โลกเรื่อง สัตว์ป่าสงวนนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนคุณครูบุ๋มมีอะไรมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว อย่าลืมตั้งใจดูนะคะ แล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ในภาคเรียนนี้นะคะ คุณครูบุ๋มสร้างข้อตกลงเป็นกฎทั้งหมด 5 ข้อในห้องเรียนของเรานะคะ กฎข้อที่ 1 ตื่นนอนให้ทันเวลาเรียน กฎข้อที่ 2 เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม แบบฝึกหัดสมุด ดินสอและยางลบ กฎข้อที่ 3 ตั้งใจเรียนและพยายามฝึกทำด้วยตัวเองค่ะ กฎข้อที่ 4 เมื่อทำเสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ กฎข้อที่ 5 ล้างมือก่อนไปทำกิจกรรมอื่น ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า สัตว์ป่าในประเทศไทยมีทั้งสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครอง แล้วทั้งสองประเภทนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร วันนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีคำตอบครับ สัตว์ป่าคุ้มครองหมายถึง สัตว์ป่าตามที่กฎกระทรวงกำหนดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ซึ่งกฎหมายไม่อนุญาตให้ล่าหรือมีไว้ในครอบครองหรือค้า เว้นแต่การกระทำโดยทางราชการ เพื่อการศึกษา วิจัย การเพาะพันธุ์ หรือเพื่อกิจการสวนสัตว์สาธารณะ สัตว์ป่าสงวนหมายถึง สัตว์ป่าหายาก 15 ชนิด ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2535 ได้แก่ แมวลายหินอ่อน พยูน เก้งหม้อ นกกระเรียน เลียงผา กวางผา ละองหรือละมั่ง สมัน กูปรี ควายป่า แรด กระซู่ สมเสร็จ นกแต้วแร้วท้องดำ และนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร ข้อแตกต่างคือ สัตว์ป่าคุ้มครองแม้ไม่อนุญาตให้ล่าหรือมีไว้ในครอบครองหรือค้าเช่นเดียวกับสัตว์ป่าสงวน แต่ยังอนุญาตให้นำมาใช้โดยทางราชการ เพื่อการศึกษา วิจัย การเพาะพันธุ์ หรือเพื่อกิจการสวนสาธารณะ เพราะมีจำนวนน้อยและใกล้สูญพันธุ์ แต่ยังมีจำนวนมากพอที่จะนำมาศึกษาวิจัย เพาะพันธุ์ หรือดูแลในสวนสัตว์ได้ แต่สัตว์ป่าสงวน คือสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างมาก จนไม่อาจอนุญาตให้นำมาศึกษา วิจัย หรือนำมาเพื่อการเพาะพันธุ์ได้ เพราะอาจสูญพันธุ์ในทันที ป่าคือบ้าน สัตว์ป่าคือครอบครัว มาร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกันนะครับ
ค่ะเด็กๆได้ชมไปแล้วนะคะ ความแตกต่างของสัตว์ป่าคุ้มครองและสัตว์ป่าสงวนนะคะ ในประเทศไทยสัตว์ป่าสงวนจะมีทั้งหมด 15 ชนิดนะคะลูก ความแตกต่างของสัตว์ป่าคุ้มครองก็คือ ไม่อนุญาตให้ล่านะคะ แต่สามารถศึกษาวิจัยหรือนำมาเพาะพันธุ์ได้โดยหน่วยงานราชการนะคะ แต่สัตว์ป่าสงวนเป็นสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างมาก จึงไม่อนุญาตให้ล่าศึกษาหรือวิจัยหรือเพาะพันธุ์เพราะจะทำให้สูญพันธุ์ไปเลยก็ได้นะคะ สาเหตุที่ทำให้สัตว์ป่าสงวนนะคะ ใกล้สูญพันธุ์ก็คือ 1 นะคะ มีสาเหตุจากมีลักษณะที่สวยงาม อย่างเช่น มีเขาที่สวยงาม มีขนที่สวยงาม หรือมีลักษณะที่โดดเด่นนะคะทำให้เป็นที่นิยมในการล่าของนักล่านะคะนำไปประดับบ้านนั่นเองนะคะ 2 ก็คือเกิดการบุกรุกนะคะที่อยู่อาศัยของสัตว์ก็ทำให้สัตว์มีจำนวนลดน้อยถอยลงไปนะคะ 3 ก็คือเมื่อถูกบุกรุกสัตว์ก็ขาดแคลนอาหารนะคะ ก็ทำให้สัตว์นั้นล้มตายนะคะ แล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดค่ะเด็กๆสำคัญนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันจดจำว่า สัตว์ป่าสงวนนะคะ ไม่ให้ล่า ไม่ให้ค้า และไม่ให้นำเข้าและส่งออกนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ คุณครูบุ๋มจะพาเด็กๆมาเรียน โดยเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ สมุดเล่มนี้ค่ะ ทักษะการเขียนของเรานะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือแบบฝึกหัด นะคะร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่ 3 นะคะ เด็กๆหยิบมาให้พร้อมเลยนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆเตรียมมา แล้วคุณครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดแล้วเปิดไปที่หน้า 4 นะคะ ในหน้านี้เด็กๆจะเจอคำถาม 3 ข้อค่ะ เด็กๆมาดูที่คำสั่งก่อนนะคะคำสั่งให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลือกที่เป็นชิ้นส่วนของภาพที่หายไปนะคะ ข้อนี้ข้อที่ 1 เราอ่านว่า ตัวละองหรือละมั่งนะคะ เป็น1ใน 15 ชนิดของสัตว์ป่าสงวนนะคะ เด็กๆหาดูจิ๊กซอว์นะคะ หรือชิ้นส่วนที่เด็กๆเคยเล่นใช่ไหมคะลูก ตรงที่หายไปก็คือขาด้านหลังนะคะ มาดูตัวเลือก A B C และ D ค่ะ ตรงไหนคือ ขาหลังของตัวละองหรือละมั่งคะ ใครเจอ เก่งมากค่ะ ข้อ C ใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบ ตัวเลือก C ค่ะ เก่งมาก ทีนี้ไปดูข้อที่ 2 เราเรียกว่าสมเสร็จนะคะ เด็กๆอ่านตามสมเสร็จหรือตัว ชะมดนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าตัวกินมด สีจะคล้ายๆหมีแพนด้าคือสีขาวกับดำ แต่จมูกเขาจะเป็นลักษณะทรงยาวๆนะคะ ในภาพของสมเสร็จนะคะ ส่วนที่หายไปอยู่ตรงบริเวณส่วน หน้าใช่ไหมคะลูก มาดูตัวเลือก A B C หรือ D นะคะ เด็กๆก็วงกลมตัวเลือกให้ครูบุ๋มดูด้วยนะคะ ฝึกทำเองนะคะลูก ข้อ 3 ค่ะ แรดนะคะ ภาพชิ้นส่วนที่หายไปอยู่ตรงบริเวณอกของแรดนะคะ หรือขาด้านหน้า ทีนี้ตัวเลือก A B C หรือ D คะที่เด็กๆเจอชิ้นส่วนที่หายไป เด็กๆลองวงกลมคำตอบมาให้ครูบุ๋มดูนะคะ ลองฝึกทำด้วยตัวเองค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้แบบฝึกหัดเรามีแค่หน้าเดียวนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วก็ เด็กๆหยิบสมุดเล่มฝึกทักษะสีเขียวขึ้นมานะคะลูก ค่ะเด็กๆ เปิดไปแล้วเขียนวันที่ 3 พฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ เด็กๆดูวิธีการเขียนวันที่นะคะลูก วันที่เขียนอยู่ใน 2 ช่อง เว้น 1 ช่องเขียนเลข 3 ไทย ห่างจากเลข 3 1 ช่องเขียนพอพานพฤศจิกายน เดือนนี้จะยาวหน่อยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอย่าห่างมากนะคะ เว้น 1 ช่องเขียนพอจุดสอจุดนะคะ 2564 ถ้าเขียนห่างมาก 2564 จะตกหน้ากระดาษนะคะลูก 1 ถึง 10 เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนให้ตรงกัน เวลาเขียนให้สะกดไปด้วยนะคะ อย่างเช่น หอนออึงอ1ไม้เอก1สองอ2สอาม3สออีสีไม้เอก4หออาหาไม้โท5หอกอ6เอจอไม้เตกคูดอ7แอปอดอ8เอกออาเกาไม้โท9สออิบอ10นะคะ ที่ครูบุ๋มพาสะกดจะเป็นการสะกดแบบเขียนนะคะลูก เวลาเขียนหนังสือให้สะกดไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาด คำสั่งเติมคำและคัดนะคะ เอตอ อิมอเติมนะคะ อิก็คือสระอิตรงกับตัวต่อเต่านะคะ คออำคำ แอลออะและนะคะ คอไม่หันอากาศดอคัดอ่ะมาดูคำนะคะ เด็กๆวาดภาพแรก ตานะคะลูกวาดตาเหล่นะคะ วาดต่อมาลงมาก่อนนะคะ ตะกร้อ วาดต่อมานะคะ เป็นภาพตะกร้า ภาพต่อมาวาดภาพบุหรี่นะคะ บุหรี่จะมีควันอยู่ด้านบนนะคะลูก และวาดภาพประตูนะคะ ก็คือเต็มบรรทัดเป็นช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้เว้นจากภาพ1ช่องใส่เครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันลงมาก่อนนะคะ ในทุกๆภาพ เสร็จแล้วเด็กๆเว้น1ช่องหลังเครื่องหมายเท่ากับ เขียนคำว่าตออาตา เอ หอหีบนะคะลอลิงไม้เอกอยู่บนลอลิงนะคะ อ่านว่าตาเหล่ นะคะลูก แล้วเด็กๆก็ เขียน คำว่าตาเหล่นะคะ ไปอีก2ครั้ง คำว่าตาเหล่ห่างกัน2ช่องนะคะ ลูกสังเกตนะคะ ว่าแต่ละคำจะห่างกัน2ช่อง อย่าเขียนตัว ห่างหรือเขียนตัวใหญ่มากเกินไปนะคะ ภาพต่อมาเขียนคำว่าตะกร้อ ตออะตะ กรออกรอไม้โทกรอตะกร้อนะคะ ไม้โทอยู่บนรอเรือนะคะ ภาพต่อมาเขียนคำว่าตะกร้า ตออะตะ กรออากราไม้โทกล้า ตะกร้านะคะ ไม้โทอยู่บนรอเรือเช่นกัน ต่อไปค่ะคำว่าบุหรี่ บออุบุ หอรออีหรี ไม้เอกหรี่ บุหรี่นะคะสระอีอยู่บนรอเรือและไม้เอกอยู่บนสระอีนะคะ ภาพสุดท้ายประตู ปรอะประตออูตู ประตู ในทุกๆคำเขียน อีก2ครั้งนะคะ คือคัด2ครั้งให้สวยแล้วเขียนให้ตรงกันลงมานะคะลูก ค่ะ2บรรทัดล่างนะคะ ค่ะเด็กๆ2บรรทัดล่างสุดนะคะ เขียนเด็กชายเด็กหญิงชื่อจริงและนามสกุลของตัวเอง บรรทัดล่างอนุบาลปีที่ 3/6 นะคะ เลขที่เด็กๆก็เติมเลขที่ของตัวเองมาให้คุณครูด้วยนะคะ ในวันนี้ สมุดทักษะวิชาการเรามีการเขียนแค่นี้นะคะลูก เติมคำและคัดนะคะ จะเป็นคำที่ ควบกล้ำด้วยรอเรือและลอลิงนะคะ รวมไปถึงคำที่มีหอหีบนำรอและลอลิงนะคะ ค่ะ ในช่วงท้ายครูบุ๋มมีวิดีโอมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นการผ่อนคลายและเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการเรียนเรื่องสัตว์ป่าสงวนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วก็ไป ชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นไม้ วันนี้ที่โรงเรียนของผมจะพาไปทัศนศึกษา แต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคุณครูจะพาไปที่ไหน งั้นรีบแต่งตัวไปโรงเรียนเลยดีกว่า
ส่วนทางนั้นคือเพื่อนของผมเอง ชื่อว่ากอย่ากับมะเขือ
ต้นไม้ต้นไม้มานี่เร็ว วันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปที่ไหนกันนะ น่าตื่นเต้นจังเลย
ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน มันจะต้องสนุกมากๆแน่ๆเลย
ใช่ใช่งั้นพวกเรารีบไปหาคุณครูกันเถอะ
เอานักเรียนเงียบๆกันหน่อยค่ะ วันนี้เรามีนัดกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ไหมว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ถ้าอยากรู้ก็รีบขึ้นรถตามครูมาเลย ถึงแล้วจ้านักเรียน มารวมตัวกันตรงนี้เลยจ้า
ที่นี่ที่ไหนคะคุณครู
อ๋อ ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติสัตว์ป่านั่นเองค่ะนักเรียน ก่อนอื่นครูจะแนะนำให้รู้จักกับพี่พิมพ์ เป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อพี่พิมพ์นะคะ วันนี้พี่จะพาพวกน้องๆ ไปรู้จักกับสัตว์ป่าสงวนทั้ง 15 ชนิดกัน แต่ก่อนอื่น เราต้องมารู้ที่มาที่ไปของสัตว์ป่าสงวนกันก่อนว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทรัพยากรในประเทศไทยเรายังคงอุดมสมบูรณ์อยู่มาก และสัตว์ป่าก็ยังคงมีอยู่ชุกชุม แต่ต่อมาก็มีการใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือย และไม่รู้คุณค่า โดยเฉพาะสัตว์ป่านะคะน้องๆ มนุษย์ได้มีการล่าเป็นอาหารบ้าง เพื่อการกีฬาบ้าง และล่าเพื่อการค้าบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการค้าในประเทศหรือส่งออกต่างประเทศ โดยที่ทำไปไม่มีกฎหมายใดๆคุ้มครองเลย และมนุษย์มีจำนวนมากขึ้น การบุกรุกป่าเพื่อทำกินก็มากขึ้นตามไปด้วย สัตว์ป่านานาชนิดได้ถูกมนุษย์อย่างเราคุกคาม ทำให้จำนวนของสัตว์ป่าลดลงอย่างรวดเร็ว จนสัตว์ป่าบางชนิดได้สูญพันธุ์ไปแล้ว และจากวิกฤตนี้เองที่ก่อให้เกิดกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า และสัตว์ป่าสงวนขึ้นมาค่ะ
เอ แล้วสัตว์ป่าสงวนกับสัตว์ป่าคุ้มครองมันเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนจ้าน้องๆ สัตว์ป่าคุ้มครองถึงจะไม่อนุญาตให้ล่า หรือมีไว้ในครอบครอง หรือเพื่อการค้า เช่นเดียวกับสัตว์ป่าสงวน แต่ก็ยังอนุญาตให้นำมาใช้ทางราชการ เพื่อการศึกษาวิจัย หรือเพาะพันธุ์เพื่อกิจการสวนสัตว์สาธารณะได้ แต่สัตว์ป่าสงวน คือสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์มาก จนไม่อนุญาตให้นำมาศึกษาวิจัยหรือเพาะเลี้ยงได้ ซึ่งปัจจุบันสัตว์ป่าสงวนของไทยเนี่ยมีอยู่ 15 ชนิด สรุปได้ก็คือ สัตว์ป่าสงวนคือสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์มากๆ และยากมากๆ ที่จะพบสัตว์พวกนี้ตามธรรมชาติแล้วนั่นเองจ้ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะน้องๆ นี่คือสิ่งที่พี่จะพามาดูวันนี้ มีน้องๆ คนไหนพอที่จะรู้จักสัตว์พวกนี้บ้างไหมเอ่ย
อ๋อ ผมรู้ครับ ตัวนั้นเป็นหนูใช่ไหมครับ ตัวอ้วนๆเหมือนเพื่อนผมเลย
<laughs> ไม่ใช่จ้า หมูไม่มีอยู่ในสัตว์สงวนนะจ๊ะ มีใครพอจะรู้อีกบ้างไหมเอ่ย
หนูรู้จักค่ะ ตัวนั้นคือสมันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ตัวนั้นคือสมันหรือเนื้อสมันนั่นเอง ถือเป็นกวางที่ได้ชื่อว่ามีเขาที่สวยที่สุดเลยนะ แต่ปัจจุบันได้มีการสูญพันธุ์ไปแล้วนะสิ นอกจากสมันก็ยังมีอีก 14 ชนิดนะจ๊ะ จะมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง พี่จะบอกให้น้องๆ ได้รู้จักกันทีละตัวเลยนะ เริ่มที่ตัวแรกเลย นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นนกนางแอ่นชนิดหนึ่ง พบครั้งแรกที่บึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ คาดว่าน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แรดเป็นแรดนอเดียว เป็นหนึ่งในสามสายพันธุ์ที่พบในทวีปเอเชีย ปัจจุบันไม่พบตามธรรมชาติ กระซู่เป็นแรดพันธุ์เล็กที่สุด และเป็นแรดเอเชียชนิดเดียวที่มีสองนอ ในอดีตสามารถพบได้ในประเทศไทย ปัจจุบันพบหลงเหลืออยู่ในหมู่เกาะสุมาตรา และทางตะวันตกของมาเลเซียเท่านั้น กูปลีเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับกระทิงและวัวแดง อาศัยอยู่ในป่าเต็งรัง พื้นดินจะเป็นดินทรายหรือดินลูกรัง เป็นสัตว์ตระกูลวัวที่มีแนวโน้มที่จะสูญพันธุ์ ควายป่าเป็นต้นตระกูลของควายบ้าน แต่จะตัวใหญ่และแข็งแรงกว่า มักจะอาศัยอยู่ที่ป่าเบญจพรรณ ปัจจุบันเหลือประชากรฝูงสุดท้ายที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเท่านั้น ละองหรือระมั่ง เป็นกวางขนาดกลาง อาศัยอยู่ที่ป่าเต็งรัง ปัจจุบันได้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้ว แต่จะเหลืออยู่เพียงในสถานเพาะเลี้ยงเท่านั้นค่ะ เลียงผา มีลักษณะคล้ายแพะ แต่รูปหน้ายาวกว่า ลำตัวสั้น ขายาว ขนตามลำตัวมีสีดำ จะอาศัยอยู่ตามหน้าผาทางภาคเหนือของไทย จึงทำให้ง่ายต่อการถูกล่า ทำให้ลดจำนวนลงมาก กวางผามีลักษณะคล้ายเลียงผา แต่ตัวเล็กกว่าและสีอ่อนกว่า อาศัยอยู่ในป่าดิบเขาที่ลาดชัน และหนาวเย็นตลอดปี อยู่ในป่าที่เข้าถึงได้ยากทางภาคเหนือ เช่น อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย ปัจจุบันมีจำนวนน้อยมาก นกแต้วแลวท้องดำ พบเฉพาะในป่าดิบเขาที่ราบทางภาคใต้ของไทย และเทือกเขาตะนาวศรีทางตอนใต้ของพม่าเท่านั้น ปัจจุบันมีจำนวนเหลืออยู่น้อยมาก และมีแนวโน้มว่าอาจจะสูญพันธุ์ในอนาคต นกกระเรียนเป็นนกบินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ปัจจุบันไม่พบในประเทศไทยแล้วค่ะ แมวลายหินอ่อน เป็นแมวป่าที่หากินบนต้นไม้ในเวลากลางคืน มันจะมีหางที่ยาวมาก เพื่อช่วยในการทรงตัวเวลาปีนป่าย อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก และมีฝนตกตลอดทั้งปี ปัจจุบันพบได้เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยค่ะ สมเสร็จมีจมูกเหมือนงวงช้าง รูปร่างเหมือนหมู เท้าเหมือนแรด จึงเรียกว่าผสมเสร็จหรือสมเสร็จ อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น ปัจจุบันลดจำนวนลงมาก เก้งหม้อ เป็นสัตว์ในตระกูลกวางที่หายากที่สุดชนิดหนึ่ง มีขนาดเล็กลักษณะคล้ายเก้งธรรมดา แต่จะมีสีขนที่เข้มและก็มีเขาสั้นกว่า อาศัยอยู่ในป่าดิบแล้งฝั่งตะวันตกและใต้ของประเทศไทยค่ะ พยูนหรือหมูน้ำเป็นสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนม อาศัยอยู่ที่ป่าชายเลนชายฝั่งทะเล มีไม้โกงกางเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันถูกมนุษย์บุกรุกแหล่งอาหารจนทำให้มีพยูนเหลืออยู่น้อยมาก และอีกไม่นานนะคะ สัตว์พวกนี้ก็คงจะต้องสูญพันธุ์ตามๆกันไป
แล้วถ้าพวกเราไม่อยากให้มันสูญพันธุ์ไปล่ะครับ
ถ้าน้องๆยังอยากเห็นความน่ารักของพวกมันอยู่นะคะ น้องๆก็แค่ช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่อยู่อาศัยของพวกมัน ไม่ตัดต้นไม้ ไม่ทำลายป่า ไม่เข้าไปโจมตีหรือบุกรุกที่อยู่อาศัยของมัน เป็นเด็กที่น่ารัก และโตไปเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นหลัง สอนให้พวกเขารักและเห็นคุณค่าของพวกมัน แค่เนี้ย เราก็ช่วยยืดอายุของพวกมัน ให้อยู่กับเราไปได้อีกนานเลยล่ะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถ้าพวกเราทุกคนร่วมมือกันอย่างจริงจัง สัตว์น่ารักน่ารักพวกนี้ ก็จะไม่มีวันสูญพันธุ์ไปอย่างแน่นอน
ค่ะเด็กๆกับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ สัตว์ป่าสงวน ใครพอจะจำได้คะว่าในประเทศไทยเรามีทั้งหมด 15 ชนิดนั่นเองเก่งมากค่ะ สัตว์ป่าสงวนนะคะ ชื่อก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ล่าศึกษาค้นคว้าหรือวิจัยนะคะ หรือขยายพันธุ์ทำไม่ได้เลยผิดกฎหมายนะคะ ลูกเพราะถ้าเรานำไปก็อาจจะเกิดการสูญพันธุ์ได้ทันทีนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก ถ้าประเทศไทยเราเหลือสัตว์ป่าสงวนที่น้อยชนิดลงไปนะคะ ลูกเราควรจะช่วยกันนะคะ ไม่ล่าไม่ค้าไม่นำเข้าส่งออกนะคะ เพราะผิดกฎหมายค่ะลูกค่ะเด็กๆคะสิ่งที่ได้จากการเรียนในวันนี้ครูบุ๋มว่าเป็นประโยชน์ต่อเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้ช่วย แล้วก็อนุรักษ์สัตว์ป่าสงวนของไทยเรานะคะลูกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในวันถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย